อัปเดตชีวิตล่าสุดพี่น้อง สวัสดีอินเจแปนจ้า โอ้ยช่วงนี้บ่ว่างบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลงพี่น้องย้อนว่าช่วงนี้ปุ้มกำลังไปฝึกเรียนนวดไว้หารายได้เสริมตัวพี่น้องเฮ็ดงานหม่องเดียวได้เงินเดือนบ่หลายดิล่ะอยากได้เงินเพิ่มเฮาก็สิต้องขยันขึ้นใครอยู่ยังว่ามีเจ้าของร้านคนไทยเพิ่นทักมาจริงเพิ่นก็ทักมาตั้งแต่โดนแล้วล่ะพี่น้องแต่ปุ้มบ่เห็นข้อความเพิ่นถ้าเห็นข้อความเพิ่นตั้งแต่แรกตั้งแต่เพิ่นชวนมาเฮ็ดงานใหม่ๆแม่นตั้งแต่พูนพุ่นล่ะตั้งแต่ช่วงมีปัญหากับแม่ย่าพุ่นล่ะพี่น้องปุ้มคือส่งสิปาผัวแล้วก็มาอยู่กับเราตั้งแต่โดนแล้วล่ะพี่น้องเบิ่งดูล่ะเบิ่งดูล่ะแนวกินแต่ละอย่างบ่ว่าพี่คนไทยแม่คนไทยอยู่นี่หลายๆคนเพิ่นดีนำปุ้มแฮงแฮงแนวอยู่แนวกินเพิ่นก็เฮ็ดสู่กินบ่เรียกร้องเงินนำพ่อบาทเพิ่นย้านแต่เฮาบ่ได้กินพุ่นดีพี่น้องหมองอยู่หมองเซาพนักงานก็มีให้บอกไว้เลยทั้งห้องใหญ่ทั้งห้องงามเครื่องอำนวยความสะดวกเต็มครบเพียบแล้วราคาหมองพักต่อคนก็บ่แพงรวมค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สบ่เกิน
ที่จริง สิ
สองสาม หมื่นเยนนี่ล่ะพี่น้องต่อคนเด้แล้วเจ้าของร้านเพิ่นใจดีใจดีโอ้ยถ้าข่อยฮู้ตั้งแต่โดนแล้วเด้อข่อยคือส่งสิมาคุกอยู่นี่บ่กลับบ้านไปหาแม่ย่าจากเทียยังวะได้ปากันกับผัวสมใจแม่ย่าบักคักๆแม่คนไทยเพิ่นก็ใจดีใจดีพี่คนไทยเพิ่นก็ใจดีนำสุคนทั้งเฮ็ดแนวกินให้ทั้งเพิ่นใจดีสอนนวดให้อีกโอ้ยพี่น้องเอ้ยเจ้าข่อยสิดีใจเจ้าข่อยสิเกรงใจข่อยก็ถือว่าวาสนาข่อยดีเติบอยู่ดีที่มาพ้อคนไทยดีๆจังซี่บางคนอยู่ญี่ปุ่นบางคนอยู่ต่างประเทศบ่อยากคบคนไทยนำกันเด้เรื่องหลักๆสำคัญนี่ก็คือเรื่องเงินนี่ล่ะพี่น้องบางคนหมู่กันแท้ๆก็มาญาติผัวญาติเมียกันมันก็หลายๆอย่างเนาะพี่น้องบ่ว่าแต่ไผแต่เสียบ่พี่น้องวาสนาข่อยมาอยู่ญี่ปุ่นได้หกเจ็ดปีข่อยบ่ได้ว่าข่อยย่องหมู่คนไทยข่อยเด้แต่ข่อยพ้อหมู่คนไทยมีแต่ผู้ดีๆกับข่อยอีกทั้งเรื่องยืมงอกยืมเงินนี่ข่อยบ่เคยมีเลยว่าหมู่คนไทยหรือคนไทยที่อยู่ญี่ปุ่นสิมายืมเงินข่อยจักเที่ยข่อยก็เลยบ่มีปัญหาหมู่คนไทยในญี่ปุ่นเลยนี่ละจังหนึ่งข่อยเลยโหยหาหมู่ย้อนข่อยพ้อแต่คนดีๆเข้ามาในชีวิตเอออันยกเว้นแม่ย่าเด้อพี่น้องนั่นมันคนละกรณีกับหมู่คนไทยแต่ก็ถือว่าโชคดีอยู่ละวะถือว่าบ่ได้เมียนขี้เล่าย่ามเฒ่า